นาทีต่อมาข้าถูกกลิ่นหอมจากห้องครัวกระตุ้นตื่นขึ้นมาในสภาพหนึ่งพลิกตัวกระโดดลงจากเตียงเข้าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำหลังจากล้างหน้าล้างตาข้าก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นได้รีบล็อกประตูห้องน้ำทันทีเปิดแหวนมิติไม่ได้สนใจการเติบโตของสัตว์อสูรเถาวัลย์วิญญาณสวรรค์มานานแล้วตั้งแต่ใส่ปุ๋ยครั้งล่าสุดก็ไม่ได้ดูมันอีกเลยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างข้าหยิบกระถางดอกไม้ออกมาจากแหวนมิติให้ตายสิความเร็วในการเติบโตมันเร็วเกินไปแล้วในกระถางดอกไม้มีเถาวัลย์สีเงินที่เติบโตเป็นเกลียวขึ้นไปความยาวของเถาวัลย์เต็มห้องน้ำบนเถาวัลย์สีเงินมีหนามแหลมเล็กๆขึ้นอยู่หนามแหลมแต่ละอันมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งเคลื่อนไหวเบาๆตามลมหายใจของข้าเมื่อเทียบกับยอดอ่อนสีเขียวเล็กๆก่อนหน้านี้เถาวัลย์สีเงินที่เงางามและละเอียดอ่อนในขณะนี้ดูเหมือนจะมีบารมีและกลิ่นอายของพืชโบราณแล้วข้าเปิดเนตรเทพมารตรวจสอบข้อมูลของเถาวัลย์สีเงินยังขาดส่วนผสมสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งต้องได้น้ำหวานของดอกโบยินฮวาจึงจะทำให้สัตว์อสูรเถาวัลย์วิญญาณสวรรค์หลุดพ้นจากเถาวัลย์และดินกลายเป็นสัตว์อสูรหยกที่แท้จริงเถาวัลย์พันรอบกายข้าหนวดสัมผัสใบหน้าข้าแสดงความสนิทสนมทุกอย่างพร้อมแล้วขาดเพียงลมบูรพาเท่านั้นน้ำหวานของดอกโบยินฮวาจะต้องไปที่เมืองหวงเยี่ยนเฉินชายแดนตะวันตกจึงจะได้มาในขณะนั้นข้าเพิ่งปฏิเสธคำเชิญของมู่หลงซินซินเมื่อเช้าก็หันไปกอดกับหญิงงามผู้สง่างามคนหนึ่งแล้วขึ้นรถหรูของนางหายไปจากสายตาหญิงงามคนนั้นไม่ใช่ฉินเยียนหรานแห่งสมาคมชางสงหรอกหรือรูปร่างช่างเย้ายวนจริงๆมู่หลงหยางโซ่พูดไปพลางก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นขึ้นมาทันทีเฮ้เฮ้รูปร่างของฉินเยียนหรานแม้จะดีแต่ก็ไม่สวยเท่าซินซินน้องสาวข้ามู่หลงซินซินมองไปยังหัวมุมถนนอย่างเหม่อลอยไม่มีใครรู้ว่าเด็กสาวผู้นี้กำลังคิดอะไรอยู่มู่หลงหยางโซ่ตบหัวมู่หลงซินซินเบาๆน้องสาวเจ้าก็เห็นแล้วผู้ชายที่มีทั้งพรสวรรค์และหน้าตาดีอย่างซิงวี่เป็นที่นิยมในหมู่สาวงามมากหากอยากให้ซิงวี่มาเป็นเขยบ้านมู่หลงของเราเจ้าก็ต้องรุกบ้างสิมู่หลงซินซินกระพริบตาผมเปียสีขาวบนหัวพลิ้วไหวตามลมข้าไม่รู้ว่าจะรุกอย่างไรเรื่องเดทแบบนี้ผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกก็ไม่ดีจริงๆอย่างไรเสียก็ต้องไว้ตัวบ้างมู่หลงหยางโซ่ครุ่นคิดอยู่นานปิ๊งเกิดความคิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วกันรอให้สอบกลางภาคเสร็จข้าจะหาโอกาสช่วยสร้างโอกาสให้พวกเจ้าได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองก่อนหน้านี้มู่หลงหยางโซ่ต่อต้านมากเพียงใดบัดนี้ก็อยากให้ข้ามาเป็นน้องเขยของตนเองมากเพียงนั้นอีกด้านหนึ่งในขณะที่ข้ากำลังทานข้าวกับพี่สาวบุญธรรม ชินเยียนหรานวันนี้แขกหลายคนในร้านอาหารต่างพูดคุยกันถึงเรื่องหอเทียนจีทั้งสามคำนี้ชินเยียนหรานเห็นดังนั้นก็รีบบอกข้าว่าอันที่จริงแล้วนี่คือหีบประมูลภายในจะจัดแสดงสมบัติต่างๆรวมถึงการขายลูกสัตว์อสูรล่วงหน้า เป็นต้นจากนั้นข้ากับชินเยียนหรานก็มาที่หอเทียนจีเมื่อข้าเข้าไปในหอเทียนจีก็ถูกภาพตรงหน้าดึงดูดอย่างลึกซึ้งบนผนังห้องโถงแขวนหัวกะโหลกและหนังสัตว์อสูรนานาชนิดรวมถึงตัวอย่างต่างๆตั้งแต่ขนนกอินทรีอสูรต่างถิ่นหางปลาราชินีน้ำแข็งหัวกะโหลกคิงคองดำเหล่านี้ล้วนเป็นสมบัติที่หาได้ยากยิ่งสมบัติที่จัดแสดงอยู่ชั้นหนึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของที่ไม่ขายเป็นของสะสมส่วนตัวของเจ้าของหอ เจ้าของหอเจ้าของหอก็คือเจียงเสวียโหลเจ้าของหอเทียนจีข้าไม่เคยได้ยินชื่อคนผู้นี้แต่ก็พอจะเดาได้เจ็ดแปดส่วนสามารถมีหอเทียนจีที่เต็มไปด้วยสมบัติเช่นนี้ในเมืองหลงอินทั้งยังมีสิทธิ์จัดงานประมูลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพลังและบารมีไม่ธรรมดาเปิดทางเปิดทางให้หมดอย่าขวางทางคุณชายบ้านข้าทางเข้าห้องโถงชั้นหนึ่งเกิดความขัดแย้งขึ้นบรรยากาศเริ่มเสียงดังจอแจข้าหันไปก็เห็นแขกหลายคนนอนอยู่บนพื้นหน้าตาบวมปูดผู้คนถอยห่างใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความโกรธทว่าถูกความเกรงกลัวกดดันไว้กล้าโกรธแต่ไม่กล้าพูดภายใต้การห้อมล้อมของชายชุดดำกลุ่มหนึ่งชายหนุ่มผู้สวมเสื้อผ้าราคาแพงคนหนึ่งเดินเข้ามาห้องโถงชั้นหนึ่งรูปร่างหน้าตาของชายผู้นั้นไม่ถึงกับหล่อเหลารูปร่างก็ไม่สูงใหญ่ท่าทางเย่อหยิ่งไม่เห็นใครอยู่ในสายตาน่ารังเกียจสิ่งที่ทำให้ชายผู้นี้โอหังถึงเพียงนี้ก็คือป้ายสีม่วงที่ห้อยอยู่ที่เอวของเขาบนป้ายแกะสลักตราสัญลักษณ์ของสมาคมพายุเฮอริเคนดูเหมือนว่าคนผู้นี้คือคุณชายผู้เหิมเกริมแห่งสมาคมพายุเฮอริเคนข้าพึมพำหลี่หานเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ในปากท่าทางอวดดีและบ้าคลั่งมองอะไรคิดว่าคุณชายผู้นี้เป็นคนดังหรือไรหากกล้ามองอีกแม้แต่แวบเดียวจะควักลูกตาพวกเจ้าออกมาทุกคนหลบห่างไม่กล้าสร้างความเดือดร้อนให้หลี่หานสมาคมพายุเฮอริเคนเป็นสมาคมอันดับหนึ่งในเมืองหลงอินหลี่หานเป็นบุตรชายของหลี่เจียงเหอประธานสมาคมพายุเฮอริเคนและยังเป็นทายาทคนเดียวของตระกูลหลี่ด้วยเหตุนี้เองหลี่หานจึงทำเรื่องเลวร้ายมากมายในเมืองหลงอินอาศัยชื่อเสียงของบิดาไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาแม้แต่ปลายขนหลี่หานสังเกตเห็นฉินเยียนหรานแล้วก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เยียนหรานเจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือช่างบังเอิญเสียจริงฉินเยียนหรานสีหน้าเย็นชาอยู่ห่างๆข้าหน่อยพวกเราไม่สนิทกันหลี่หานเพิ่งจะสังเกตเห็นเด็กหนุ่มข้างกายฉินเยียนหรานข้ากับฉินเยียนหรานยืนชิดกันมากอีกทั้งฉินเยียนหรานยังจูงมือข้าอยู่ภาพนี้ทำให้สีหน้าของหลี่หานมืดครึ้มลงทันทีฉินเยียนหรานไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับหลี่หานมากนักจูงมือข้าเตรียมจะขึ้นไปเดินเล่นชั้นสองหลี่หานราวกับหมากฝรั่งติดหนึบอยู่ข้างหลังฉินเยียนหรานลูกน้องชุดดำหลายคนของเขารู้ใจขวางทางขึ้นบันไดไว้ฉินเยียนหรานทำได้เพียงหยุดเดินแล้วหันกลับมาดวงตาหงถลึงใบหน้างดงามปรากฏความโกรธเจ้าต้องการอะไรกันแน่ข้างกายเจ้าเจ้าเด็กเหลือขอนี่ขนยังไม่ขึ้นดีเลยเป็นใครกันหลี่หานมองมาที่ข้าเมื่อเห็นผู้ชายที่สูงกว่าตนเองและหล่อกว่าตนเองสนิทสนมกับผู้หญิงที่ตนเองชอบถึงเพียงนี้ถึงกับจูงมือกันในใจเขาทั้งอิจฉาและโกรธแค้นชายวัยกลางคนหน้าตาเต็มไปด้วยสิวคนหนึ่งเดินมาข้างกายหลี่หานท่าทางนอบน้อมเจ้าเล่ห์เสน่ห์กลเขาคือเฉียนเฟิงพ่อบ้านของสมาคมพายุเฮอริเคนคุณชายหลี่ข้าตรวจสอบแล้วเจ้าหนุ่มข้างกายนางสาวฉินคนนั้นคือเซียวซิงวี่นักศึกษาใหม่ของสถาบันชิงหลงเพิ่งจะนำสถาบันชิงหลงคว้าแชมป์การแข่งขันซูเปอร์สตาร์มาได้ข้าในเมืองหลงอินก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งข้อมูลเกี่ยวกับข้าหาได้ง่ายเฉียนเฟิงกระซิบข้างหูหลี่หานอีกครั้งเซียวซิงวี่คนนี้แม้จะมีชื่อเสียงแต่เป็นเพียงผู้ฝึกอสูรหยกสองดาวเท่านั้นอีกทั้งยังไม่มีพื้นเพตระกูลเป็นเพียงคนจนๆที่มาจากเมืองเล็กๆหลี่หานรีตาลงเล็กน้อยมองเด็กหนุ่มร่างสูงโปร่งตรงหน้าอีกครั้งคือหือคว้าแชมป์การแข่งขันซูเปอร์สตาร์แล้วมันวิเศษนักหรือไรหลี่หานมองฉินเยียนหรานรอยยิ้มเต็มไปด้วยความโอหังสายตาเจ้าช่างแย่ลงทุกวันต่อให้เจ้าไม่ยอมรับการตามจีบของคุณชายผู้นี้ก็ไม่ควรจะควักเงินตัวเองเลี้ยงดูเด็กหนุ่มหน้าตาดีแต่ไร้อำนาจเช่นนี้ฉินเยียนหรานโกรธจนทนไม่ไหว ตวาดว่าเจ้าพูดจาให้มันดีๆหน่อยซิงอวิน้องชายข้าไม่ใช่เด็กหนุ่มหน้าตาดีแต่ไร้อำนาจโยโยโยนางเรียกซิงอวิน้องชายคำแล้วคำเล่าที่แท้เจ้าก็เป็นพวกชอบเด็กชอบเด็กหนุ่มผิวขาวผ่องเช่นนี้ทุกคำพูดของหลี่หานล้วนเป็นการดูถูกข้าทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่เพียงเท่านั้นหลี่หานเดินเข้ามาอีกก้าวหนึ่งจ้องมองข้าและข่มขู่โดยตรง เจ้าหนูเย็นหรานคือผู้หญิงที่ข้าหมายปองหากเจ้ารู้จักที่ต่ำที่สูงก็จงไสหัวออกจากหอเทียนจีไปเสียมิฉะนั้นเพราะบิดาของตนเองเป็นประธานสมาคมพายุเฮอริเคนหลี่หานในเมืองหลงอินน้อยครั้งที่จะเจอคนที่กล้าต่อกรกับเขาเขามั่นใจว่าข้าจะเกรงกลัวฐานะของเขาแล้วจะยอมถอยห่างจากชินเยียนหรานเองข้ายิ้มอย่างใสซื่อบริสุทธิ์มิฉะนั้นจะทำไมเชียนทรงตะโกนออกมาท่าทางอวดดีถึงขีดสุดเจ้าเด็กเหลือขอกล้าพูดจากับคุณชายหลี่บ้านข้าเช่นนี้เชื่อหรือไม่ว่าเพียงแค่คำพูดเดียวของคุณชายหลี่บ้านข้าก็สามารถทำให้เจ้าอยู่ในเมืองหลงอินไม่ได้อีกต่อไปคนกลุ่มนี้อาศัยชื่อเสียงของสมาคมพายุเฮอริเคนทำชั่วทุกอย่างจนเป็นที่เอือมระอาไปทั่วทว่าผู้คนโดยรอบล้วนกล้าโกรธแต่ไม่กล้าพูดท้ายที่สุดแล้วในเมืองหลงอินไม่มีใครอยากจะต่อกรกับสมาคมพายุเฮอริเคนอันดับหนึ่งหลี่หานเดินมาทางฉินเยียนหรานแววตาไม่ประสงค์ดีท่าทางลำกันน่ารังเกียจ เยียนหรานเจ้าว่านิสัยเจ้าช่างแข็งกระด้างนะไม่รู้จักผ่อนปรนเสียเลยสมาคมพายุเฮอริเคนของเราเป็นอันดับหนึ่งในเมืองสมาคมชางฉงของพวกเจ้าเป็นอันดับสองในเมืองพวกเราเหมาะสมกันดุจกิ่งทองใบหยกหากเจ้าเต็มใจแต่งงานกับข้าเป็นภรรยาคนที่แปดอำนาจของตระกูลเราก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกโปรดมองดูด้วยดวงตาทั้งสองข้างข้าได้ยินแล้วก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าและแค่นหัวเราะลูกคิดเจ้าช่างเล็กนะแม้จะอยู่ห่างจากปากทางเข้าหมู่บ้านถึงสิบกิโลเมตรสุนัขเฝ้าประตูก็ยังได้ยินเสียงอาจจะเป็นเพราะเป็นพวกเดียวกันกระมังเจ้าด่าข้าว่าเป็นหมาเป็นหมาหาที่ตายหลี่หานโกรธจัดปกติไม่มีใครกล้าล่วงเกินเขาเช่นนี้ท่านมีภรรยาเจ็ดคนแล้วยังอยากจะได้ภรรยาคนที่แปดอีกหรือหากชอบสมองหมูนักสู้ไปหาแม่หมูในคอกหมูไม่ดีกว่าหรืออย่าได้มายุ่งกับพี่เย็นร้านของข้าเลยอีกอย่างนอกจากท่านจะละโมบในความงามของพี่เย็นร้านของข้าแล้วยังหวังในสมาคมชางฉงอีกด้วยหากข้าเดาไม่ผิดท่านคงจะกังวลว่าในช่วงสองปีนี้การพัฒนาอย่างรวดเร็วของสมาคมชางฉงได้คุกคามตำแหน่งของสมาคมพายุเฮอริเคนแล้วจึงได้ตามจีบพี่เย็นร้านราวกับสุนัขบ้าเช่นนี้คำพูดอันไม่ใส่ใจของข้าช่างตรงประเด็นหลี่หานถูกจี้ใจดำโกรธจะนอกแทบระเบิดผู้ตะกุกตะกักไม่รู้จะโต้ตอบอย่างไรเซียวซิงวี่เจ้าพูดจาเหลวไหลสมาคมพายุเฮอริเคนของเราเป็นสมาคมอันดับหนึ่งในเมืองจะเป็นไปได้อย่างไรหลี่หานยังพูดไม่ทันจบก็ได้ยินผู้คนซุบซิบนินทากันเสียงแซ่เจ้าหนุ่มคนนั้นพูดถูกสองปีนี้สมาคมชางฉงพัฒนาอย่างรวดเร็วมากใช่ ใช่หากพูดถึงชื่อเสียงและบารมีข้าคิดว่าสมาคมชางฉงแซงหน้าสมาคมพายุเฮอริเคนไปแล้วกล่าวกันว่าสมาคมพายุเฮอริเคนในเดือนนี้มีภารกิจระดับ เอส สอง ภารกิจประกาศว่าล้มเหลวข่าววงในล่าสุดสมาคมพายุเฮอริเคนมีคำสั่งซื้อหลายรายการถูกสมาคมชางฉงแย่งไปหมดแล้วสายตาของประชาชนสว่างไสวสองปีนี้สมาคมชางฉงอาศัยชื่อเสียงที่ดีงามได้รับความไว้วางใจจากชาวเมืองหลงอินทว่าสมาคมพายุเฮอริเคนที่ดูเหมือนจะเป็นอันดับหนึ่งเพราะการขึ้นราคาอย่างไม่เป็นธรรมอัตราความล้มเหลวของภารกิจเพิ่มสูงขึ้นปัญหาเรื่องบริการหลังการขายที่ย่ำแย่ เป็นต้น จึงทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจมากขึ้นเรื่อยๆ หลี่หานเป็นคุณชายของสมาคมพายุเฮอริเคน เขาย่อมรู้ดีว่าหากพูดตามตรงแล้ว อย่างมากก็อีกหนึ่งปี พลังของสมาคมชางฉงก็จะแซงหน้าสมาคมพายุเฮอริเคน ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเมือง หลี่เจียงเหอในฐานะประธานสมาคมพายุเฮอริเคน เพราะเรื่องนี้จึงปวดหัวอย่างยิ่ง จึงได้ส่งหลี่หานบุตรชายของตนเอง ไปตามจีบฉินเยียนหรานอย่างบ้าคลั่ง ข้าพอจะเข้าใจแล้ว ตระกูลหลี่นี้ต้องการจะใช้วิธีการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ เพื่อควบรวมสมาคมชางฉง ใครว่าไม่ใช่ล่ะ เช่นนี้แล้ว สมาคมพายุเฮอริเคนก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ผูกขาดแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็รีดไถเงินจากประชาชนต่อไป สมาคมพายุเฮอริเคนนี้ คือเครื่องจักรเก็บเงินที่ไร้ความปราณี ครั้งล่าสุดที่ข้าเรียนรู้ การช่วยสังหารสัตว์อสูรระดับสุดยอดโดยสมบูรณ์ กลับเรียกเก็บเงินค่าถึงห้าล้านเหรียญทอง ความโกรธของประชาชนปะทุขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน น้ำแข็งหนาสามชือมิได้เกิดจากความหนาวเย็นเพียงวันเดียว ชื่อเสียงของสมาคมพายุเฮอริเคนพังทลายมาไม่ใช่วันสองวันแล้ว ในโอกาสสำคัญเช่นนี้ หลี่หานเผชิญหน้ากับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายจนเสียหน้า เจ้าพวกแมลงสาบที่น่ารังเกียจ คุณชาย อยากจะบดขยี้มดสักตัวก็ตาย หลี่หานโกรธจัด ตั้งใจจะระบายความโกรธทั้งหมดลงที่ข้า บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุด เสียงสตรีที่ไพเราะอ่อนหวาน ดังก้องไปทั่วห้องโถงชั้นหนึ่งของหอเทียนจี ที่นี่คือหอเทียนจี หากทุกท่านมีเรื่องบาดหมางส่วนตัวโปรดออกไปจัดการข้างนอก หากทำลายสมบัติของข้าที่นี่ ยังไม่ทันเห็นหน้า ก็ได้ยินเสียงก่อนแล้ว ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะเสนาะหู ข้าหันไปมองด้วยความสงสัย ผู้คนถอยห่าง เปิดทางให้ สตรีผู้สวม ชุดกี่พ้าโบราณเดินเข้ามาในแสงไฟ ข้าเคยเห็นหญิงงามมามากมาย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นหญิงงาม ที่มีกลิ่นอายโบราณ และเย้ายวนใจถึงเพียงนี้ หญิงงามถือพัดโบก รูปร่างอรชรอ่อนแอน ท่วงทางดังงามสง่า การเดินของนางเบาและสง่างาม ราวกับสายรุ้งที่กำลังเริงระบำ ข้ามองจนตะลึง รู้สึกราวกับย้อนเวลากลับไปนับหมื่นปีสู่อดีต เจ้าของหอออกมาแล้ว คุณนายเจียงสมกับเป็นคุณนายเจียงจริงๆ ตำแหน่งหญิงงามโบราณอันดับหนึ่งของเมืองหลงอิน สมคำร่ำลือ หญิงงามโบราณผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อกาลเวลาผู้นี้ คือเจ้าของหอเทียนจี หรือก็คือผู้จัดงานประมูล เจียงเสวียถูกความงามของคุณนายเจียงทำให้ตะลึง ฉินเยียนหรานใช้นิ้วจิ้มไหล่ข้า ข้าจึงได้สติกลับคืนมาเลียริมฝีปากเล็กน้อย เมื่อครู่เผลอไผลไปหน่อย ฮึฮึ ผู้ชายเมื่อเห็นหญิงงามก็เดินไม่ออกจริงๆ น้ำเสียงของฉินเยียนหรานฟังดูเหมือนหึงหวงเล็กน้อย นางคือเจ้าของหอเทียนจีใช่แล้ว แม้ว่าภายนอกนางจะเป็นนักธุรกิจ แต่ก็มีบารมีมาก แม้แต่หลีหานก็ไม่กล้าต่อกรกับนางโดยตรง ข้าสังเกตเห็นบนไหล่ของเจียงเสวียโหล มีนกอินทรีมะขนสีขาวราวหิมะอยู่ นกอินทรีหิมะตัวนี้ดูเหมือนจะมีขนาดเท่าฝ่ามือเท่านั้น น่ารักน่าเอ็นดูไร้พิษสง นกอินทรีหิมะย่ำหิมะ สัตว์อสูรหยกราชันขั้นสาม ข้ารู้สึกประหลาดใจ ไม่นึกเลยว่านกอินทรีมะตัวเล็กเช่นนี้ กลับเป็นสัตว์อสูรหยกระดับราชัน นี่แสดงว่าพลังของเจียงเสวียโหล อย่างน้อยก็อยู่เหนือผู้ฝึกอสูรหยกหกดาว ในขณะที่ข้ากำลังสังเกตเจียงเสวียโหล หางตาของเจียงเสวียโหลก็เหลือบมองมาที่ข้า ในแววตาปรากฏประกายแสงประหลาด หลี่หานเมื่อเห็นเจียงเสวียโหล ท่าทางโอหังก็ลดลงเล็กน้อย คุณนายเจียง ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจจะก่อเรื่องในอาณาเขตของท่าน อย่าได้ถือสาเจียงเสวียโหลเพียงแค่ยิ้มบางๆ ไม่ได้พูดคุยกับหลี่หานมากนะเห็นแก่หน้าหลี่เจียงเหอประธานสมาคมพายุเฮอริเคน เจียงเสวียโหลก็จะไม่ไล่หลี่หานออกไป ทุกท่านการประมูลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว โปรดขึ้นไปยังห้องโถงชั้นบนสุด ข้าเดินตามฉินเยียนหรานไป หลี่หานคนนั้นคิดไม่ดีกับเจ้า หรือว่าพวกเราจะออกไปก่อนดีไหม พวกเรามาเพื่อเข้าร่วมงานประมูล ข้าอยากจะเลือกของขวัญที่เจ้าชอบให้เจ้าในงานประมูล แต่หลี่หานคนนั้นไม่ต้องสนใจเขา ฉินเยียนหรานกอดแขนข้าไว้ หน้าอกสัมผัสกับฝ่ามือข้านุ่มและใหญ่มาก รูปร่างของพี่เยียนหรานดีกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก นี่คือสิทธิพิเศษเฉพาะของข้า ฉินเยียนหรานอยู่ข้างกายข้า ไม่ได้สนใจเรื่องชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกันเลย ปล่อยให้ข้าได้เปรียบ หลี่หานยืนอยู่ไม่ไกล มองดูท่าทางสนิทสนมของฉินเยียนหรานที่มีต่อข้า ความโกรธในใจยากที่จะระงับ เฉียนเฟิงกระซิบคุณชายหลี่ หรือว่าจะรอให้งานประมูลจบลงก่อน ข้าจะหาคนลากเจ้าหนุ่มนั่นไปที่ซอยเล็กๆ และสั่งสอนมันสักหน่อย อยากจะสั่งสอนเจ้าหนุ่มนี่ เหตุใดต้องรอให้งานประมูลจบลงก่อน พ่อบ้านจะทำตามที่ข้าสั่ง ทั้งสองคนกระซิบกระซาบกัน พร้อมกันนั้นก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ห้านาทีต่อมา เจียงเสวียโหลผู้สวมชุดกี่พ้าวลายหมึกขึ้นเวทีประมูล ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานประมูลฤดูใบไม้ร่วงของหอเทียนจี ข้าคือเจียงเสวียโหลเจ้าของหอเทียนจี เสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องดังกระหึ่มจากด้านล่างเวที ข้ากับฉินเยียนหรานนั่งอยู่ที่มุมห้องรับรองแขกพิเศษ ปรบมือไปพร้อมกับทุกคน เหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าพี่ชายหลายคนข้างกาย ไม่เหมือนมาเข้าร่วมงานประมูล ดูเหมือนจะมาตามดาราเสียมากกว่า ฉินเยียนหรานอธิบายเบาๆ อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ แขกที่มาเข้าร่วมงานประมูล ครึ่งหนึ่งมาเพื่อตาหาสมบัติจริงๆ อีกครึ่งหนึ่งถูกความงามของคุณนายเจียงดึงดูดมา ผู้คนเต็มห้องประชุม เกือบทั้งหมดเป็นผู้ชาย เจียงเสวียโหลผู้งดงามราวกับหลุดออกมา จากภาพวาดโบราณ ทุกกิริยาท่าทาง สามารถสะกดวิญญาณของผู้ชายทุกคนได้ ข้าปรบมือไปพลางมองเจียงเสวียโหลบนเวทีไปพลาง อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่าว่าไปเลย อย่าว่าไปเลยจริงๆ คุณนายเจียงช่างเป็นของล้ำค่าบนโลกมนุษย์จริงๆ แววตานั้นช่างสะกดวิญญาณเสียจริง ฉินเยียนหรานกอดคอข้าแล้วยิ้มอย่างไม่จริงใจ ซิงวี่น้องชาย เจ้าชอบผู้หญิงแบบเจียงเสวียโหล หรือแบบข้ามากกว่ากัน นี่ดูเหมือนจะเป็นคำถามสองตัวเลือก อันที่จริงแล้วเป็นคำถามตัวเลือกเดียว ข้าไม่ลังเลแม้แต่น้อยความอยากรอดชีวิตพุ่งสูง ข้าย่อมชอบ วีรสตรีผู้เก่งกล้าสามารถอย่างพี่เยียนหรานอยู่แล้ว ถือว่าเจ้าหนูฉลาดหลักแหลม รู้จักเอาใจพี่สาว การเอาใจพี่สาวคือความถนัดของข้า จากนั้นการประมูลก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ของประมูลชิ้นแรกหัวเทียนเหยียนหลิงโซ่ สมบัติชิ้นนี้มีคุณค่าทางยาในการบำรุงและเสริมสร้างสุขภาพ หากนำไปต้มซุปดื่มสามารถช่วยให้สัตว์อสูรหยก ขับสารพิษในร่างกาย เพิ่มค่าเกราะป้องกัน ราคาเริ่มต้น สามจุดห้า ล้านเหรียญทอง เจียงเสวียโหลพูดจบ แขกด้านล่างเวทียังคงตะลึง จมดิ่งอยู่กับการชื่นชมความงามของเจียงเสวียโหล ในขณะนั้นเจียงเสวียโหลก็ยิ้มอย่างอ่อนหวาน กลิ่นหอมจางๆพัดโชยไปทั่วทุกมุมห้องประชุม ข้าให้สี่ ล้าน ข้าถามข้าให้ สี่จุดห้า ล้านข้าให้หก ล้านขอเพียงคุณนายเจียงยิ้มอีกครั้งตราบใดที่คุณนายเจียงให้โอกาสทานข้าวเย็นด้วยกันข้าให้สิบ ล้านมองดูแขกเหล่านี้แย่งกันเพิ่มราคาข้ายิ้มค้างกระซิบข้างหูฉินเยียนหรานหัวกะโหลกของสัตว์อสูรเทียนเหยี่ยหลิงนี้มีคุณค่าทางยาอยู่บ้างจริงๆแต่ราคาเริ่มต้น สามจุดห้า ล้านเหรียญทองก็สูงเกินไปแล้วถึงกระนั้น แขกผู้มีเกียรติเหล่านี้ก็ยังคงเพิ่มราคากันอย่างบ้าคลั่งมีเงินเหลือใช้หรืออย่างไรฉินเยียนหรานตบหัวข้าเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเอ็นดูเจ้าเด็กโง่เจ้าช่างไร้เดียงสานะความคิดของผู้ชายเหล่านี้ง่ายมากพวกเขาไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อของประมูลเองแต่เพื่อดึงดูดความสนใจของคุณนายเจียงต้องการจะหาโอกาสได้ใกล้ชิดข้าสงสัยในใจ อดไม่ได้ที่จะถามข้ารู้ว่าอายุของผู้หญิงเป็นความลับแต่ข้าสงสัยจริงๆว่าคุณนายเจียงคนนี้อายุเท่าไหร่เจ้าถามพี่สาวจนจนปัญญาแล้วพี่สาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณนายเจียงอายุเท่าไหร่สายตาของข้ากลับไปจับจ้องที่เจียงเสวียโหลอีกครั้งเนตรเทพมารเปิดออกผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะถูกคลุมด้วยผ้าคลุมลึกลับมองไม่ทะลุมองไม่ทะลุเลยสัญชาตญาณที่หกของข้าแรงมากข้ามั่นใจในเรื่องหนึ่งเจ้าของหอเทียนจีคนนี้ไม่ได้เรียบง่ายเหมือนที่เห็นภายนอกอย่างแน่นอนสรุปคือคุณนายเจียงคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นบุคคลสำคัญหากมีโอกาสก็ควรจะทำความรู้จักไว้ข้าไม่เคยลืมแผนการขยายเครือข่ายคนรู้จักข้ารู้ดีว่าตอนนี้ตนเองกับอี้เหวยเฟิงการได้รู้จักคนเก่งๆเพิ่มขึ้นก็เป็นการปูทางสู่การเป็นใหญ่ในอนาคตเพราะผลกระทบจากเสน่ห์ของเจียงเสวียโหลของประมูลทุกชิ้นที่จัดแสดงล้วนถูกแขกผู้มีเกียรติประมูลไปในราคาสูงลิ่วหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเจียงเสวียโหลขี่ม้าทำเงินได้ครึ่งล้านต่อไปเชิญนางสาวหลี่อี้นำของประมูลชิ้นที่เก้าขึ้นมานางสาวหลี่อี้สองคนช่วยกันยกตู้กระจกขึ้นเวทีเมื่อผ้าคลุมสีแดงบนตู้กระจกถูกเปิดออกทั้งห้องประชุมก็ส่งเสียงฮือฮานี่คือเขากวางมังกรใช่แล้วคือเขากวางมังกรนี่เป็นสมบัติที่หาได้ยากยิ่งในรอบร้อยปีนะกล่าวกันว่าคุณค่าทางยาของมันสามารถทำให้สัตว์อสูรหยกที่ใกล้ตายฟื้นคืนชีพได้สิ่งที่จัดแสดงในตู้กระจกคือเขากวางหิมะโลกรูปร่างของเขากวางคล้ายเขามังกรจึงถูกเรียกว่าเขากวางมังกรนี่คือของประมูลที่มีมูลค่าสูงสุดในงานประมูลครั้งนี้เจียงเสวียโหลยิ้มอย่างอ่อนหวานแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเชื่อว่าทุกท่านย่อมรู้คุณค่าของเขากวางมังกรดีกว่าข้าเสียอีกราคาเริ่มต้นแปดสิบ ล้านของประมูลที่ราคาเริ่มต้นสูงถึงแปดสิบล้านเช่นนี้ราคาปิดท้ายอย่างน้อยก็ต้องเกินในขณะที่แขกผู้มีเกียรติกำลังจะยกป้ายเพิ่มราคาเสียงแก้วแตกก็ดังขึ้นกระทันหันทุกคนมองไปยังมุมห้องข้าแสดงสีหน้าขอโทษเสื้อบริเวณหน้าอกเปียกโชกไปด้วยไวน์แดงเจียงเสวียโหลสังเกตเห็นข้าคุณชายท่านนี้ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมข้าไม่เป็นไรหลี่หานเห็นดังนั้นก็แค่นหัวเราะเยาะเย้ยเจ้าเด็กจนๆก็คือเจ้าเด็กจนๆมาสถานที่เช่นนี้มีแต่จะขายหน้ามานี่พยุงคุณชายท่านนี้ไปห้องน้ำทำความสะอาดหน่อยคุณนายเจียงรบกวนท่านพยุงข้าไปห้องน้ำได้หรือไม่คำพูดเดียวของข้าทำให้ทั้งห้องประชุมตกตะลึงเจ้าหนูเป็นใครเหตุใดจึงให้คุณนายเจียงพยุงเจ้าช่างเป็นคางคกอยากกินเนื้อหงเสียจริงคิดจะฉวยโอกาสเอาเปรียบคุณนายเจียงเพ้อฝันข้าไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่กลับขยิบตาให้เจียงเสวียโหลอย่างมีความใน เมื่อได้รับสัญญาณทางสายตาจากข้าเจียงเสวียโหลหลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเดินลงจากเวทีมาข้างกายข้าคุณชายข้าจะพาท่านไปห้องน้ำรบกวนคุณนายเจียงแล้วแขกผู้มีเกียรติทุกคนในที่นั้นเห็นกับตาเจียงเสวียโหลเดินไปส่งข้าที่ห้องน้ำแต่ละคนรู้สึกอึดอัดยิ่งกว่ากินแมลงวันเสียอีกสวรรค์เทพธิดาของข้ากลับชอบเด็กหนุ่มหน้าตาดีแย่แล้วแย่แล้วของที่ประมูลไปก่อนหน้านี้เสียเปล่าหมดแล้วเจ้าหนุ่มนั่นมีดีอะไรเพียงแค่หน้าตาดีหรือข้าก็ไม่เลวนะเพียงแค่ตาเหล่เล็กน้อยข้อบกพร่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่นับเป็นอะไรกระมังพี่ชายตาเหล่ของท่านนี่ข้อบกพร่องเล็กน้อยท่านพูดกับเสาประตูตลอดเลยนะฉินเยียนหรานเต็มไปด้วยความสงสัยและยังหึงหวงเล็กน้อยเมื่อครู่นี้ซิงอวีน้องชายดูเหมือนจะจงใจทำแก้วแตกทำให้ตนเองเปียกไวแดงเขาจงใจเข้าใกล้เจียงเสวียโหลหรือว่าเขาชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดกี่เพ้าครั้งหน้าข้าก็จะซื้อชุดกี่เพ้าคอสูงผ่าข้างมาใส่บ้างโชว์ขาอ่อนทำให้เจ้าเด็กเหลือขอนี่หลงไหลจนลืมตัวในขณะนั้นข้าใช้วิธีพิเศษหลอกเจียงเสวียโหลไปที่ห้องน้ำทว่านางกลับไม่โกรธกลับนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วยื่นให้ข้าทว่าข้าเพิ่งจะเอ่ยปากก็ทำให้เจียงเสวียโหลตกตะลึงคุณนายเจียงเขากวางมังกรของประมูลชิ้นที่เก้าของท่านเมื่อครู่นี้เป็นของปลอมเจียงเสวียโหลขมวดคิ้วแสดงความโกรธพูดจาระมัดระวังหน่อยหอเทียนจีของข้าเปิดมาจนถึงบัดนี้ไม่เคยประมูลของปลอมแม้แต่ชิ้นเดียวหากท่านมาเพื่อทำลายชื่อเสียงหอเทียนจีของเราข้าคงต้องขอเชิญท่านกลับนางจ้องมองเจียงเสวียโหลอย่างพินิจพิเคราะห์เถาวัลย์ทั้งสองส่องประกายแสงสีม่วงทองกลิ่นอายเย็นเยียบแผ่คลุมทั่วร่างเซียวซิงวีข้าเป็นเพียงผู้ฝึกอสูรหยกสองดาวเท่านั้นส่วนนกอินทรีมะย่ำหิมะของท่านเป็นสัตว์อสูรหยกราชันข้าจะจงใจทำลายชื่อเสียงหอเทียนจีเพื่อสร้างศัตรูกับผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่านไปทำไมท่านจำนกอินทรีหินย่ำหิมะได้เจียงเสวียโหลแสดงสีหน้าประหลาดใจน้อยคนนักที่จะมองออกว่านกอินทรีมะย่ำหิมะมีระดับที่แท้จริงในสายตาคนทั่วไปนกอินทรีมะย่ำหิมะเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงที่ดูไม่โดดเด่นตัวหนึ่งข้ายิ้มอย่างใจเย็นแล้วพูดต่อข้าเพียงแค่พูดความจริงเขากวางเป็นของปลอมจริงๆหากหอเทียนจีประมูลของปลอมแล้วถูกเปิดโปงผู้ที่เสียหายคือชื่อเสียงของท่านเจียงเสวียโหลระงับความโกรธเช่นนั้นท่านลองบอกมาสิท่านดูออกได้อย่างไรว่าเขากวางมังกรของข้าเป็นของปลอมข้าผู้มีเนตรเทพมารในด้านการประเมินสมบัติคือปรมาจารย์ด้านการประเมินสมบัติระดับสูงสุดเขากวางมังกรเติบโตในถ้ำน้ำแข็งทางตอนเหนือของอาณาจักรมังกรดูดซาบแก่นแท้ของฟ้าดินจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆของหญ้าส่วนเขากวางมังกรที่ท่านจัดแสดงบนเวทีนั้นเพียงแค่รูปร่างคล้ายเขามังกรทว่าไม่มีกลิ่นหอมของหญ้าจากการประเมินของข้านี่คือสิ่งที่มาจากความหนาวเย็นเช่นเดียวกันทว่ากลับเติบโตอยู่ใต้บ่อน้ำแข็งโลหิตมังกรวารีเจียงเสวียโหลครุ่นคิดพึมพำเบาๆว่าโลหิตมังกรวารีกับเขากวางมังกรช่างคล้ายกันจริงๆหรือว่าจะเป็นของปลอมจริงๆเจียงเสวียโหลรีบสั่งให้คนนำเขากวางมังกรบนแท่นจัดแสดงลงมาห้านาทีต่อมาพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาคุณนายเจียงผลการตรวจสอบออกมาแล้วกล่าวว่าเขากวางมังกรนี้เป็นของปลอมจริงๆเป็นของปลอมที่ทำจากโลหิตมังกรวารีผ่านการตกแต่งและปั้นแต่งใหม่ทุกอย่างเป็นไปตามการประเมินของข้าเขากวางมังกรนี้เป็นของปลอมเสียชื่อเสียงเจียงเสวียโหลกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาผู้จัดหาเขากวางมังกรนี้คือใครตระกูลเซวีแห่งเมืองหมิ่นหนานต่อไปห้ามร่วมมือกับตระกูลเซวีอีกขอรับคุณนายเจียงเจียงเสวียโหลหันมามองข้ายิ้มอย่างมีเสน่ห์ขอบคุณท่านเสี่ยวมากหากไม่มีสายตาอันเฉียบคมของท่านหากเขากวางมังกรปลอมนี้ถูกประมูลออกไป ผลที่ตามมาจะเลวร้ายเกินจะคาดคิดสำหรับหอเทียนจีแล้ว ชื่อเสียงคือทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากถูกเปิดโปงว่าประมูลของปลอม เจียงเสวียโหลคือผู้รับผิดชอบที่ใหญ่ที่สุด นอกจากจะต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วยังต้องเผชิญกับวิกฤตด้านชื่อเสียงอีกด้วย เรื่องเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึง ข้ายังคงทำตัวเรียบง่าย ไม่โอ้อวดในความดีความชอบ เจียงเสวียโหลหยิบบัตรทองออกมาจากกระเป๋า บนบัตรทองมีลวดลายดอกกุหลาบปั๊มทอง และยังมีตราสัญลักษณ์ของหอเทียนจี นี่คือบัตรทองพิเศษสำหรับแขกผู้มีเกียรติสูงสุด ของหอเทียนจีของเราเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านเซียว เจียงเสวียโหล ยัดบัตรทองสูงสุดใส่มือข้าอย่างแข็งขัน ข้าดูเหมือนจะปฏิเสธอย่างสุดกำลัง อันที่จริงแล้วในใจกลับดีใจอย่างลับๆ พูดไปก็บังเอิญ ถือโอกาสนี้ขยายเครือข่ายคนรู้จักเสียเลย เจียงเสวียโหลคนนี้ ภายนอกเป็นเพียงเจ้าของหอเทียนจี ทว่านางเลี้ยงนกอินทรีหิมยำหิมะระดับราชันไว้ พื้นเพไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ทุกย่างก้าวของข้าล้วนมีความหมายสำคัญ ทว่าข้าจะไม่ประหยัด พวกที่อาศัยอำนาจบารมีของตระกูล และพื้นเพอันโอ้อวด มีเพียงคนประเภทเจียงเสวียโหลเท่านั้น ที่จะทำให้ข้าสนใจได้ การประมูลเริ่มขึ้นอีกครั้ง เชิญท่านกลับไปนั่งที่ห้องประชุม อีกสักครู่จะมา การประมูลเริ่มขึ้นอีกครั้ง ข้ากลับไปนั่งข้างกายฉินเยียนหราน ฉินเยียนหรานเต็มไปด้วยความสงสัยสิ่งอวิน้องชาย ท่านกับเจียงเสวียโหลคุยอะไรกันบ้าง ไม่มีอะไรเพียงแค่สร้างมิตรภาพกับนาง มิตรภาพเพิ่งรู้จักกันก็สร้างมิตรภาพแล้ว เจ้าหนูช่างเห็นแก่ความงามจนลืมตัวจริงๆ ฉินเยียนหรานหึงหวง หันหน้าหนีแกล้งทำเป็นงอนพี่เยียนหราน ข้ากับคุณนายเจียงเป็นเพียงเพื่อนธรรมดา ส่วนพวกเราแม้จะไม่มีสายเลือดเดียวกัน ทว่าก็เป็นพี่น้องที่สนิทสนมยิ่งกว่าสายเลือดเสียอีก ไม่เหมือนกันถือว่าเจ้าหนูปากหวาน ครู่ต่อมาเจียงเสวียโหลก็เดินขึ้นเวทีประมูลอีกครั้ง แขกด้านล่างเวทีต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไม่หยุดคุณนายเจียง เหตุใดของประมูลชิ้นที่เก้าจึงถูกถอดออก ข้าชอบเขากวางมังกรนั้นมาก ต่อให้ราคาประมูลเกินหนึ่งร้อยล้านข้าก็ยินดีจะประมูล ใช่ ใช่ นำเขากวางมังกรกลับมาประมูลเถิด เขากวางมังกรยังสามารถทำให้สัตว์อสูรหยกของข้าฟื้นคืนชีพได้อีกด้วย ต่อให้ไม่เห็นแก่หน้าเจียงเสวียโหล แขกผู้มีเกียรติเหล่านี้ก็ยินดีจะจ่ายราคาสูงเพื่อประมูลกลับบ้าน